สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่ เบิ่งอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้เอารถมาเฮ็ดงานให้ลูกค้า มีปัญหาหน้างานมาติดหล่มซ้ำมื้อนี้ จังว่าเลยเนาะ ว่าหน้าแล้งหน้าแล้งคือยังสิบ่มีหล่มเนาะบัด หลอกคลองใส่ไก่ให้ลูกค้ามันก็เป็น คลองน้อยๆครับอยู่นำไร่นาเขาเจ้า คือสิลงได้อยู่ คนขับก็บอกมั่นใจมั่นใจลงไปติดซ้ำบัดนี้ <laughs> จั่งใดขึ้นก็บ่ได้ ช่วยเจ้าของบ่ได้เด้บาดนี้แท็กจมมิดเลยบัดนี้ คิดหาวิธีอยู่พักหนึ่งโอ้มีพันธมิตรอยู่ ก็เลยไป เอิ้นเขาเจ้ามาซอย ซอยดินต้องดินจนว่าดินจั่งใดก็บ่ขึ้น ทราย พยายามดิ้นเอามันนี่ก็ได้ไปเอารถหมู่รถพวกกันนะครับมาซอยดึงมานี่ เอา หนุ่มตี๋แดนมังกรมาซอยดึง <laughs> เอียงนิดเดียวขึ้นอัดลาด แต่ก็ยังไม่จบครับยังต้องดึงอีกจุดที่หอดขึ้น ข้างบนนี่แหละครับบนฟังนี่แหละ แต่เดี๋ยวหมอกระดิ่นฉันว่าเบิ่ง ขึ้นบ่ได้ ว่านาแรงนาแรงเลยข้างล่างไต่หญ้ามีแต่โคลนว่าซั่น ถามเจ้าของบ่เจ้าของบอกว่าเพิ่งสูบน้ำออกว่าซั่นโอ้ยงานเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง คุยกันบ่จบ <laughs> คุยกันบ่บ่ลงตัวว่าจังใด หน้างานก็ว่าลงได้ลงได้ลงไปก็เรียบร้อยครับมื้อนี้บ่เป็นหยังประสบการณ์ หม้องนี้นะเทื่อที่สองเลยเทื่อแรกก็เอาโคมาซุ รอบแรกก็เอาโคมาซุมาตัวนั้นตัวสี่ตันมื้อน่ะติดอยู่สองมื้อสองคืน รอบนั้นได้เอารถวินรถพอดีรถเจ้าของมีวินมาวินขึ้น จังได้ รอบนี้ ต้องการความรวดเร็วนิดนึงก็เลย ต้องเอาเขาเจ้าที่เขามีรถใหญ่เป็นพันธมิตรกันนี่แหละครับหากินนำกันนี่ล่ะ มาซอยเพิ่นก็ใจดีมาซอยเฮา ดึงปื้ดเดียวก็ขึ้นละ เนี่ยเฮ็ดงานก็ต้องมีหมู่มีพวกบ้างแหละครับธรรมดา เนี่ยมาดึงขึ้นละเรียบร้อยโอ้ก็ยังชั่วหน่อย มื้อนี้ก็บ่ต้องเฮ็ดงานหรอกกลับไปล้างก่อนมื้อหลังค่อยมาเก็บ ประสบการณ์คนขับ ประสบ